ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพิมพาโชคค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้แอดกับพาพี่น้องเฮาเดินทางมาที่บ้านเซียนจ่อยเนาะค่ะเนาะก็มาตามต่อแนวทางตามต่อตัวเลขค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะ ได้แต่เลขฝันไปเนาะค่ะเนาะก็ยังบ่ทันได้เลขวิ่งยังบ่ทันได้เลขจับคู่ของเซียนจ่อยเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนจะเข้าไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะเนาะค่ะพี่น้องถ้าพร้อมแล้วนะคะบ่เว้าหลายค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยังเรียกเลขฝันเนาะ
อืม
เอาไป สวัสดีด้วยกัน สวัสดีคร
สวัสดีครับเซีย
สวัสดีค่
ับเซียนจอยค
นจอยครับ
ะ
รับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียนจ่อย
FC ทุกคน
หลังจากที่ผมได้มาตามตองวดเนาะ
ครับ
ได้มาตามตองวดงวดวันหนึ่งเลขเข้า09ตรงๆวันต่อไป
ครับครับแมนแมนแมน
แล้ววันนี้ หลังจากที่เลขเข้าแล้วผมก็ได้มาติดตามต่อเซียนจอยไว้นะครับก็ มาเที่ยวนั้นก็ยังบ่ได้เลขวิ่งสายทหารยังบ่ได้จับคู่เด่น
แมนแมนแมน
ซึ่งฝันน่ะเนาะได้เลขฝันมาให้งวดนั้นแม่นบ่ที่ผมมาตามบ่
ได้ ครับ เอางวดก่อนได้เลขฝันมาให้
ฝันได้ตัวใดครับงวดนั้น
ฝันว่า นี่แหละ973นี่แหละ973นี่แหละพี่น้อง
นะ เอาแข้งมาเบิ่งดูแข้งยกขึ้นสูงๆจังหน่อยครับ
973นี่เลขฝัน เลขฝัน
โอ้เลขฝันตั้งแต่ตอนงวดเซียนจอยก็คือ 973
เออแต่ว่า ฝันเห็นงูแต่ว่าเลขฝันนี่มันใจเจ็ดพอละเลขฝัน
ครับ เลขฝันมั่นใจ7
เจ็ดเจ็ดเพราะว่าฝันเห็นงูเลย
แต่ว่าเลข 3 ตัวก็บ่มั่นใจปานใด
บ่แต่ว่ามันใจเจ็ดละ
โอ้บาดนี้เฮาสิมาลุ้นเบิ่งนะครับว่า ส่วนเลขฝันนี่สิมาตรงกับเลขวิ่งสายทหารบ่สิมาตรงกันกับจับคู่บ่เนาะแต่ว่าเลขวิ่งสายทหารก็ได้มาแล้วเนาะ
แม่น ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เพิ่นให้วิ่งหยังแน่ล่ะครับ
วันนี้ มันมีสามตัววันนี้มีสามตัววิ่ง
โอ้ เลขวิ่งมี3ตัวซึ่งก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเอา
จัดเตรียมไว้เรียบร้อย
เบิ่งซะก่อนนี่เอา
ยกขึ้นจักหน่อย
579
579
เลขวิ่ง
เลขวิ่งมี3ตัว
มีสามตัว
3 ตัวมีโอกาสมานำกัน3ตัว
มีโอกาสมา
มีโอกาสมานำกัน2ตัว
แมน
และมีโอกาสมาตัวหนึ่งด้วย
แมน
3ตัวนี้วิ่นบ่คืองวดก่อนบ่วิ่นกันเลยบ่หมายถึงว่า ซับกันได้เลยบ่
ได้ซับได้เลยได้เลยเล่นหกประตูไปเลย
โอ้เล่น6ประตูได้เลย
ได้เลยบนล่างแทงปดเลย
แล้วเลขชุด
แต่มันใจเลขเจ็ดนี่แหละ
โอ้มันใจเลข7 หลาย
ฝัน เจ็ดแต่ว่าทั้ง เพิ่นให้มากอะเพิ่นก็ให้จับคู่แบบนี่จับคู่มาให้พร้อม ถ้ามันจะเลขจับคู่นี่สิจับคู่มาให้เกี่ยวกับตัวนี้ เกี่ยวกับหาการคันใส่เก้าก็จับคู่49ไป ผู้มักหาก็เอาแปดใส่ ผู้มักเก้าสิมันก็มี69กับ49 หลักหามันก็มี50
ผู้มักหา โอ้หมายถึงว่าจังซี่หมายถึงเลขในส่วนเลขวิ่งนี่เนาะ
จับคู่ เออ
ได้สายทหารมาปุ๊บแม่นบ่ก็สิได้มาจับคู่เข้ากันกับเลขเด่นของเซียนจ่อย
เออ แม่น
เนาะหลังจากที่จับคู่เลขเด่นไปแล้วนะครับย่อขึ้นสูงๆจังหน่อย หลังจากจับคู่แล้วนะครับก็ได้เลขมา4ชุดนะครับก็คือจับคู่เด่นของเซียนจ่อยสายทหารมี 49 49ผู้ใดติดเก้าผู้ใดมักเก้าก็คือมี94กับ69เท่านั้น
แม่น เท่านี้
เนาะ ในส่วนผู้มัก5ก็มี50เท่านั้นเนาะ
แม่น
โอ้แต
มี 58อีกตัวหนึง
่ 58อีกตัวหนึงโอ
ครับอีก 58อีกตัวหนึง้
7นี่ที่ใส่ตัวใด
เจ็ด
7โอ้7นี่จับคู่วนเลยบ่
เจ็ดนี่เออเจ็ดเจ็ดจับใส่
7นี่จับคู่วน
โอ
เลยจับใส่
โอ
้
ห้าเจ็ด้
คือคันว่าคันสิเอาคัน7สิมานี่ให้จับใส่75กับ79จังซี่บ่
ใส่เก้าเจ็ด
เออน่ะแม่น
แมนแมนแมน
อ๋อ
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะว่าเราบ่เขียนออกมาเนี่ยเราบ่แยกย่อยออกมาคือความหมายคันมา7น่ะคือน่าสิเป็น57 59
เออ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 
เอา
จังซี่
เฮาสิเขียนไว้บ่ซั่นหรือว่าให้ FC ฟังเอาโลด
ให้ FC หมุนเอารถไป
ให้ซีเลือกเอารถ
หมุนเอาโลดเนาะ
เออหมุนเอา
เลือก
เอา
รถเออเอาจังซั่นแต่นี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้ว
เอารถ
ครับ
ในส่วนของตัวเลข
ชัดเจนว่าของ เด็กวิ่งมาสมัย
เออแต่ ได้มาแต่หลายมื้อแล้วบ่ครับ
วันนี้ เอาได้มาเมื่อวานนี่ล่ะ
ได้มาเมื่อวานนี่ท่านได้เอามาแล้วท่านได้ฝันบ่ล่ะเมื่อคืนท่านได้ฝันดีบ่ได้เลขมา
โอ้บ่ทันฝันมาเลยบ่ทันฝันฝันแต่พูดล่ะฝันแต่ว่าเห็นฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
บัดนี้มาฝันพูดเห็นคือจะงูใหญ่บ่มื้อนั้น
ครับ
มื้อรุ่นมาอีกฝันอีกงูอีกได้งูสองตัวบัดนี้
เมื่อรุ่นมาฝันอีก
อืม
ห้อยเจ็ดสิหนีไปไสบ่มุมซะบ่
เป็นงูคือเก่า
มันเออบ่ม่อมเก็ตคือว่า
งูใหญ่งูใหญ่สิเป็นเก้าเนาะงูน้อยเป็นเจ็ดมันบ่
อืมอืม
เจ็ดเก้ามานำกันซะก็สวัสดีครับเลยล่ะนี่เข้าเลยนี่
แม่นเขาเลย
เออ ถือว่า ชัดเจนในส่วนของตัวเลขนะครับขอแยกแยะอีกที่หนึ่งนะครับพ่อพี่น้องครับแยกแยะมันเป็นสองส่วนเลขชุดนี้เป็นสองส่วนก็คือส่วนแรกกับเลขวิ่งสายทหารมี5มี7มี 9แต่ว่าในส่วน
อืม
ของจับคู่เด่น จับคู่เด่นนี่คือจับคู่นี่ที่ไปที่มาจับคู่ได้เลขใส่มาจับคู่กับ7 5 9นี่ก็คือ ได้มาจากเลขเด่นเลขคำนวณของเซียนจอยเอง
แม่น
เนาะ
ครับครับ
ซึ่งจับคู่ออกมาให้แล้วก็มี4 9 6 9ถ้าสมมติว่า9มามีโอกาสเป็นไปได้ก็คือ4 9กับ6 9เท่านั้น
แม่น
สมมติว่า5มามีโอกาสเป็นไปได้คือ58กับ 50เท่านั้น
กับ 50อืม
ว่าตัวอันนี้คือความชอบส่วนตัว
แม่น
เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวเป็นความมักส่วนตัววันต่อไป
ครับผมครับผม อืม
อันนี้กับว่าสี่หางนี่กับว่าฟันธงว่าสิแตกชั่ว 100%
ครับ
เนาะ
แม่น แต่ว่าอย่าลืมเจ็ด
อย่าลืมเจ็ด
อืม
คันมาเจ็ดนี่สิวิ่นใส่เลยหากับเจ็ดเลย
ถ้า FC มักตัวใดสามตัวไหนนี่มักตัวใดคัดใส่เลย
ขัดใส่เลย
มักเจ็ดหรือมักเก้ามาแท้
ใน 5ใน7 ใน9มีโอกาสมาด้วยกัน
มาแท้5 7 9 นี่มาแท้
โอ้ โอ
บ่บ้นกระล่าง
ชัดเจนชัดเจนครับ
ดีดีบ่ดีมาทั้งบนทั้งล่าง
ดีละ
อืม
มากหลายให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเลขไอ้ชุด4ตัวที่คัดกรองออกมาให้นี่คือ เน้นบนหรือเน้นล่างบ่
โอ้ยเน้นบ่ได้เน้นบ่ได้
เน้นบนเน้นล่างบ่ได้
เน้นบ่ได้เพราะว่าห่างเทื่อเฮาไปเน้นล่างไม่ออกบนหาเน้นบนออกล่างอันเด้มันก็สิพลาดซะ
อืม ครับ
เลขสี่หางนึงซื้อล้วนเถาะบนล่างก็ได้เนาะ
บนล่างจัดไปเลย
อืม
เพราะว่าซื้อ
บนล่างกลับนำบ่ครับ
กลับ
กลับพร้อม
พร้อมแล้วก็เล่นไว้ซ้ำกันอย่าไปเล่นแยก
ครับ โอ
อืม
อย่าไปเล่น้ตัวนั้นเบาตัวนี้หนักเล่นเลขการเล่นเลขเนี่ย
โอ้
โอ้
มันสิเสียดายมันออกมาซ้ำถือได้นี่สมมุติว่าซื้อ58แล้วไปออก85นี่เสียดายบ่
เออ เออ
โอ้ก็เสียดายอะเนาะ
ซ้ำถือนั่นล่ะมันซ้ำถือแล้วนะเลขเนี่ย
เสียดายอ่า ตัวหนักตัวเบานี่คือจังไดความหมาย่
บ อยากให้เล่นตัวหนักตัวเบาเล่นเลขนี่เล่นให้
เรียนซ้ำกัน
เล่นซ้ำกันได้ก็ได้ซ้ำกัน
อืม ขาดทุนกับขาดทุนซ้ำกัน
ซ้ำกันสมมุติว่าเขาได้ตัวเอานอกจากสิมักอีหลีตัวนั้นค่อยหนักเน้น
อืม
อืม
ฝันเลยเด้อฝันว่าจังซั่นจังซี่
ครับ
จังเน้น
ครับ
คันเลขจับคู่เลขวิ่งจังซี่นี่ มันบ่แน่นอน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบให้มัน balance กันไปเรื่อยๆจังซี่นะมันจะบ่ได้
ครับ โอ้อันนี้เข้าใจ
ครับผม
ขาดทุน
ครับผู้เพิ่นซื้อเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
การเล่นนี่การเล่นนี่
คัน ถึกตัวเบาเฮ็ดจังไดบัดนี้
หันตัวเสียดายเด้
มันบ่มีกำไร
มันบ่มีกำไร
อืม
เราต้องสมมุติว่าเอาตัวหนักเนี่ยแยกมาใส่ตัวเบาให้มันซ้ำกันจังซี่เฉลี่ยซ้ำกันแล้วมันสิ
ถัวเฉลี่ยให้
เว้า
บ่เสียใจ
เว้าง่ายๆคือ
อืม
บ่เสียใจโอ้
อย่าโลภมากแม่นบ่อ๋อ
อืม
บ่เสียใจ
ครับ
มันออกมาตัวกลับก็บ่เสียใจออกมาถือตัวน้อยถือตัวนั้นตัวนี้บ่เสียใจ
ครับ
ซื้อตัวหนักไปออกตัวเบาเสียใจบ่เสียใจ
อืม นั่นเออ
เสียดายเด้
เออ
<laughs>
โลดแล้วเลขออก
แม่นเป็น
นั่นละ
มา
แนวทางที่ดีให้กันเป็นแนวทางที่ได้เสียเพิ่มขึ้นหลายอีกอยู่
<laughs>
เออเอาก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ผู้ชอบหรือว่าผู้ใดบ่มักซื้อหลายตัวเนาะมักตัวใดก็คัดเอา
ครับ คาดเอาคาดเอาคาดเอา
อยู่ในหั่นล่ะ เออ อันนี้ก็บ่ได้เน้นว่าสิ
มา นี่ละ
ตัวนี้หนักตัวนี้เบาก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเลขชอบบัดนี้เนาะในส่วนเลขทั้งเบิดนี่ชอบตัวใดเป็นพิเศษบ่
แม่น
ในส่วนตัว
ส่วนตัวก็มากอยู่แล้วนี่50
50
50กับ49
50กับ49มักเป็นพิเศษครับเอาวงไว้ให้แน่วงไว้ให้แน่50กับ49ชอบเป็นพิเศษนะฮะ
วงกลมเลยค่ะ
50กับ49ชอบเป็นพิเศษนะครับ FC ครับ
นี่ล่ะ
จะได้ความชัดเจนจากเซียนจอยแล้วตอนนี้ลูกค้าเซียนจอยกันมาแล้วบัดนี้สิรบกวนเซียนจอยซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวสิไปสรุปสู่ FC ฟังอีกที่หนึ่งนะครับถ่ายคลิปไว้นี่เนาะขอบคุณเซียนจอยหลายคร
ครับ ขอบคุณค
คั
บผม
รับ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ได้ฟังแนวทางดีๆจากเซียนจ่อยเลขวิ่งสายทหารแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะบ่มักก็คือปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะก่อนการลงทุนนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเนาะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะก็น่าจะแคปหน้าจอกันไว้ทันเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขเซียนจ่อยก็บ่หลายโตนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องก็คอยติดตามไว้ค่ะ ว่าทางช่องจะพาพี่น้องเอฟซีเฮาไปตามแนวทางที่ใดต่ออีกเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะพี่น้อง ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ เวลาทางช่องลงคลิปลงไปเนาะค่ะ จะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอฟซีเฮาได้รับทราบรับข่าวได้ทันควัน หรือว่าอัปเดตคลิปไหนใหม่ๆลงไป การเปลี่ยนแปลงอิหยังลงไปนะคะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็จะได้รับทราบได้ทันควันเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้บ่ตกข่าว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ